สั่งการผ่านมือถือจากทุกที่ทั่วโลก ตั้งเวลาการทำงานอัตโนมัติ 16 โปรแกรม พร้อมออปชั่นสั่งการผ่านรีโมท RF 1 กิโลเมตร ชุดไดรฟ์มอเตอร์และ Overload Relay ป้องกันมอเตอร์ไหม้ สวัสดีครับ พบกับการแนะนำตู้คอนโทรล SV451DW จาก TTS นะครับ ตู้คอนโทรล SV451DW ประกอบในตู้พลาสติกกันน้ำมีหลังคา พร้อมฝาครอบสวิตช์ใส สามารถติดตั้งกลางแจ้งได้ ฟังก์ชันหลักของ SV451DW คือการสั่งการเปิดปิดโซลีนอยด์วาล์วได้ตามต้องการ และตั้งเวลาให้ทำงานอัตโนมัติได้มากกว่า 16 โปรแกรม ผ่านแอปพลิเคชัน Tuya Smart ได้จากทุกที่ทั่วโลก โดยสามารถเปลี่ยนแปลงการทำงานได้หากสภาพอากาศเปลี่ยน และที่เหนือกว่าคือมีชุดไดรฟ์มอเตอร์ สั่งการปั๊มน้ำทำงานเปิดปิดอัตโนมัติตามการทำงานของโซลีนอยด์วาล์วพร้อม Overload Relay ป้องกันมอเตอร์ไหม้ ทำงานครบจบในตู้เดียว ตัวตู้มาพร้อมกับสวิตช์สำหรับควบคุมโซลีนอยด์แยกอิสระ 4 โซน บิด auto เพื่อให้ทำงานตามการสั่งการของสวิตช์ Wi-Fi บิด on เพื่อเปิดทันที เข้าใจง่าย ผู้ใช้ไม่จำเป็นต้องมีความรู้มาก และมีสวิตช์ปั๊มน้ำ บิด auto เพื่อให้ทำงานตามการเปิดปิดของโซลีนอยด์วาล์ว บิด on เพื่อเปิดปั๊มทันทีสำหรับทดสอบระบบหรือ Maintenance มีฟิวส์ control สำหรับป้องกันความเสียหายจากการต่อโซลีนอยด์ผิด และป้องกันตู้ไฟไหม้ ตู้คอนโทรล SV451DW สามารถเลือกแหล่งจ่ายไฟได้ตามแรงดันไฟฟ้าของโซลีนอยด์วาล์ว 12 โวลต์ 24 โวลต์ 220 โวลต์ ได้ทั้ง AC หรือ DC ในราคาเท่าเดิม โดยพื้นที่ที่จะติดตั้งต้องมี Wi-Fi 2.4 GHz ตลอดเวลา และตัวสวิตช์ Wi-Fi ห่างจาก Access Point ไม่เกิน 15 เมตร เพื่อการใช้งานที่เสถียรครับ นอกจากนี้ยังมีออปชั่น Remote RF ระยะสั่งการ 1,000 เมตร แม้ไม่มีอินเทอร์เน็ต ตัวตู้คอนโทรลยังสามารถต่อสวิตช์สั่งการจากภายนอกเพื่อควบคุมมอเตอร์กำลังสูงได้ เช่น ลูกลอย หรือสวิตช์แรงดันเพื่อป้องกันน้ำแห้งบ่อ หรือป้องกันแรงดันในท่อเกินจนท่อหลุดหรือแตก
ในส่วนฟังก์ชันการป้องกันประกอบด้วย 1. Overload Relay ที่จะทำการตัดไฟเมื่อเกิดการดึงกระแสเกิน เช่น ไฟตก สายหลุดหลวม ตัดไฟใน 10 นาที คาปาซิเตอร์สตาร์ทรันเสื่อม ตัดไฟใน 1 นาที หมุนฝืด ตัดไฟใน 30 วินาที ล็อกโรเตอร์ หรือสตาร์ทไม่ได้ ตัดไฟใน 10 วินาที เมื่อเกิดการทริปขึ้น ให้เราแก้ไขสาเหตุของปัญหา แล้วจึงกด Reset Overload ระบบก็จะกลับมาเดินได้ดังเดิมอีกครั้งครับ 2. Thermal Magnetic Circuit Breaker ทนกระแสลัดวงจรได้ไม่ต่ำกว่า 4,500 แอมป์ หาก Overload Relay ทำงานผิดพลาดหรือปรับแต่งไม่ถูกต้อง ก็จะมีชุด Thermal Trip ที่ตัดไฟเมื่อดึงกระแสเกิน และที่พิเศษกว่าเบรกเกอร์ทั่วไป จะมีชุด Magnetic Trip ที่ทำงานคล้ายโซลินอยด์ตัดไฟได้ในเสี้ยววินาทีเมื่อเกิดการลัดวงจร ทางเราได้เลือกใช้เบรกเกอร์ C Characteristic สำหรับงานมอเตอร์โดยเฉพาะ ที่ทนกระแสฉับพลันได้ไม่ต่ำกว่า 7 เท่า จึงไม่ทริปเมื่อมอเตอร์สตาร์ท เราใช้เบรกเกอร์ให้ตรงกับขนาดมอเตอร์เพื่อความปลอดภัย ลดโอกาสเกิดอัคคีภัย แต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพสูงสุดในการทำงานครับ และนี่คืออีกจุดเด่นที่ทำให้ตู้ control TTS ทนทานนะครับ หน้าสัมผัสของ Magnetic Contactor ราคาถูกจะทำจากทองแดงหรือทองเหลือง ทำให้เกิดอาร์คขนาดใหญ่ขณะประกบเข้าหรือจากออก และจะเกิดเขม่าที่ไม่นำไฟฟ้าพอกขึ้นมาทำให้อายุการใช้งานของหน้าสัมผัสสั้น ทางเราจึงเลือกใช้ Magnetic Contactor ที่มีหน้าสัมผัสขนาดใหญ่เคลือบเงิน นำไฟฟ้าได้ดี ลดอาร์ค อายุการใช้งานยาวนาน แม้ต้นทุนจะสูงกว่าแต่ก็คุ้มค่ากับความทนทานครับ ตู้ control TTS ออกแบบตามหลักวิศวกรรม ประกอบโดยผู้ชำนาญการทดสอบก่อนจัดส่งทุกตู้ จึงมั่นใจได้ว่าตู้ control จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไป ทางเรามีสต็อกอะไหล่พร้อมประกอบส่งบริการรวดเร็ว มีอะไหล่ทุกชิ้นสำหรับการซ่อมแซมในราคาถูก ให้บริการตลอดอายุการใช้งานของตู้ control ครับ ตู้ control TTS ติดตั้งง่าย สามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเอง มาพร้อมคู่มือภาษาไทย เจาะหลังตู้ เจาะรูร้อยสายไฟ มาร์กจุดเจาะรูผนัง และทำการเจาะรู ยึดตู้ติดกับผนัง ต่อสายไฟเข้า ต่อสายไฟออก หากมีอุปกรณ์เสริมให้ต่อเข้าช่องออโต้ เช็คการต่อสายไฟต่างๆ ขันให้แน่นพอตึงมือ จ่ายไฟ ทดสอบใช้งาน ตั้งค่า overload ให้มากกว่ากระแสทำงาน 10% ก็เสร็จเรียบร้อยครับ